ประเทศไทยเข้าร่วมกระบวนการเจรจาเพื่อจัดทำข้อตกลง FLEGT VPA กับสหภาพยุโรปด้วยความตั้งใจร่วมกันที่จะลดปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการทำไม้ผิดกฎหมายและเพื่อเสริมสร้างระบบการตรวจพิสูจน์และรับรองความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ในประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นใจต่อไม้ไทยในตลาดนานาชาติ Forest Law Enforcement การพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายภาคป่าไม้อย่างมีประสิทธิภาพ Governance การสร้างธรรมาภิบาลและความเป็นธรรมในภาคป่าไม้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าร่วมกำหนดระเบียบการจัดการภาคป่าไม้ร่วมกับภาครัฐ Trade เพื่อส่งเสริมการค้าไม้ถูกกฎหมายทั้งตลาดในประเทศและส่งออก และ Voluntary Partnership Agreement การเป็นหุ้นส่วนด้วยความสมัครใจซึ่งประเทศไทยได้ตัดสินใจเข้าร่วมเพื่อนำกระบวนการ FLEGT VPA มาช่วยพัฒนาภาคป่าไม้ของพวกเรา ตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันกระบวนการ FLEGT VPA เข้าสนับสนุนโครงการศึกษาเสริมศักยภาพและการทดสอบภาคสนามเพื่อสนับสนุนการทำและค้าไม้ถูกกฎหมายในประเทศไทย
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในวงจรของการค้าไม้นะฮะกับต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของ FLEGT เนี่ยมันจะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้องของไม้ของของประเทศเรานะฮะประโยชน์ของ FLEGT นี่ก็คือ ก่อนเนี่ยถ้าตอนที่ยังไม่มี FLEGT เนี่ยเราจะยัง ไม่ได้เข้าถึง พวก stakeholder ต่างๆมากมากอย่างนี้ นะครับพอเริ่มมีการเจรจามีการต่อรองกับกับทาง อี ยู ปั๊บเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าชาวบ้านเดือดร้อนยังไงพอเขาพูดคุยกับเราเราก็เริ่มรู้แล้วโอ้นี่มันเรื่องเขาเดือดร้อนทั้งนั้นเลยที่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะค้าไม้ได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็นำไปสู่เรื่องของการแก้ไข กฎหมายต่างๆที่เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันมาต่างคนต่างก็มีกำลังใจอ่ะที่จะผลักดันนะครับเพื่อให้มันสำเร็จถ้าถ้า FLEGT สำเร็จปั๊บเรื่องของการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับอะไรพวกนี้มันก็จะสร้างภาพพจน์ให้กับประเทศไทย
ปกป้องสิทธิของ ประชาชนที่ มีพื้นที่ทั้งที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยได้รับการคุ้มครอง
ในวิธีการกว่าจะได้มาซึ่ง การทำจัดทำภาคผนวกข้อตกลง คือสิ่งสำคัญเนี่ยคือการที่เรามีผู้มีส่วนได้เสีย แล้วก็ได้มาร่วมกันกำหนด ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นมิติ ที่มันต่างไปจากเดิม
เรื่อง FLEGT เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการ สร้างเครื่องมือแล้วก็เป็นกลไกในการที่จะปรับปรุงเรื่องระบบการบริหารจัดการป่าไม้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถได้ค้นพบร่วมกันนะคะในในส่วนของข้อจำกัดทางกฎหมาย หรือว่า สิ่งที่ควรปรับปรุง
คณะทำงานจัดทำข้อตกลง FLEGT VPA ของฝ่ายไทย ซึ่งประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมผลักดันการพัฒนาร่างข้อตกลง ทั้งสองฝ่ายมีความมุ่งมั่นที่จะสรุปและเห็นชอบเนื้อหาข้อตกลง และภาคผนวกทั้ง สิบ ของข้อตกลงให้ได้ในอนาคตอันใกล้ เพื่อที่ไทยจะได้นำข้อตกลงมาเสริมสร้างระบบรับรองความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ไทย
FLEGT VPA ก็จะเข้ามามีบทบาท ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการส่งออกนะครับว่า ให้การให้ส่งออกนั้นมี ความ คล่องตัวนะครับมีธรรมาภิบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ที่สามารถจะนำเป็นสินค้าส่งออกได้เนี่ยก็ต้องเป็นไม้ที่ได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นกรมป่าไม้ก็ต้องพยายามที่จะให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับประชาชนที่จะนำไม้เหล่านั้นนะออกมาเป็นสินค้านะครับที่จะให้ถูกต้องแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมโลกที่เราเป็นคู่ค้ากับประเทศไทยนะครับอันนี้เราก็พยายามที่จะ ผลักดันตรงนี้ให้ให้ราษฎรหันมาปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ เป็นรายได้ให้กับตัวครอบครัวแล้วยังเป็นรายได้ให้กับประเทศชาตินะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางที่จะต้องเดินทางต่อไปคือเราต้องเน้นถึงเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนะครับของของประเทศไทยเองนะครับให้ให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีระบบในการตรวจสอบที่สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าไม้นั้นมาจากแหล่งปลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับและการทำความเข้าใจกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจในกรอบข้อตกลงที่เราได้ทำกับทาง อี ยู ไว้ในอนาคตอันใกล้นี้ผมอยากจะเห็นว่าไทยกับ อี ยู ได้ลงนามข้อตกลงนี้แล้วก็เราจะได้ทำการค้าร่วมกันอย่างมีธรรมาภิบาลแล้วก็เป็นที่ยอมรับในสังคมโลกต่อไปครับ